สวัสดีครับพบกับผมกฤษดาฟาร์มครับผม เมื่อนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตลูกไก่นะครับ นี่ครับผมลูกไก่ ชุด แรกนะครับ อายุนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณสิเข้าสามเดือนนะครับ นี่ครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับ อ่าเหลืออยู่ซ้ำเก่านะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ บ่ทันได้ตายบ่ทันได้หยังไปนะครับ นี่ กระจายกันอยู่นะครับ เนี่ยครับนี่ตัวนี้เป็นเป็นหัวขอกครับผม นี่ตัวหัวขอกจำกันได้ป่ะครับตัวนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ พูดนะครับไก่ อ่า นี่จะเป็นไก่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ เนี่ยมาไล่รอบครับ นี่ครับผม กำลังมีสีมีสันนะครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งชุดสองกันเลยครับผม นะ นี่ครับผมชุดที่สองผมจะเลี้ยงไว้ในกรงนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ชุดนี้บ่ทันได้ตายเลยนะครับชุดนี้รอดรอดหมดทุกโตนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ้ง ชัดๆนะครับ อ่า นี่นะครับ ผม ชุดที่สองของผมนะครับ อยู่นี่ก็ประมาณห้าสิบกว่าโตนะครับ อ่าประมาณนั้นนะครับผม อันนี้บ่ทันได้นับนะครับว่ามันถึงห้าสิบบ่นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณห้าสิบกว่าโตนะครับอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เต็มหัวตัวนะครับนี่ ชุดที่สองนี่จะเป็นชุดที่แบบว่า ผ่านเลยนะครับ อ่าในการเลี้ยงแบบนี้นะครับ นี่ท่านได้เห็นตัวตายจักโตเลยนะครับ เลี้ยงกับประมาณนี้แหละครับผม ในการ เลี้ยงไก่ของกฤษดาฟาร์มนะครับ ห่างหายกันไปโดนครับ ประมาณ เอ่อ เกือบหนึ่งเดือนนะครับบ่ได้อัพคลิปลงนะครับ เพราะว่ายากหลายอย่างนะครับ ทั้งเห็ดปลาทั้งเห็ดไก่นะครับ ในที่ล้างแอร์น้ำนะครับก็เลย งานหลายครับผมช่วงนี้ทั้งมีงานประจำนะครับ อ่าไก่ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับผมนี่ในการเพาะเลี้ยงลูกเจี๊ยบนะครับ จนอายุ นะครับหัวสามเดือนนะครับ อ่าตอนนี้คือผมเริ่มนะครับเข้าใจแล้วก็ สามารถนะครับ อธิบายได้นะครับว่าเลี้ยงแบบใดมันยังสิรอดนะครับ แต่ว่าเลี้ยงโรคเลี้ยงภัยนะครับก็ยัง แก้บ่ทันได้ได้นะครับบางโรคบางตัวก็แก้บ่ได้นะครับแต่บางตัวก็แก้หายนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับบ่ได้มีโรคมีภัยหยังเลยครับนี่ คือแบบว่า ผมแห่งย่านแต่มันป่วยอยู่ครับฝนตกมาบางหันนี่สองสามมื้อครับผม โอ้โห แต่ว่าเพื่อยังที่เห็นเนี่ยนะครับ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ยังพอเห็นตัวป่วยท่านได้เห็นตัวเหงานะครับ เนื้อหนังกำลังมีนะครับ เดือนหน้าคาดว่าน่าจะได้ปล่อยฝูงนะครับนี่ชุดนี้นะครับ ชุดใหม่กับขั้นได้ลงกับขั้นได้ฝักนะครับขั้นได้บอนะครับ ชุดใหม่ก็เพิ่งมา อ่าวางไข่นะครับแต่บักกี้แม่ครับผมเห็นตอนนี้ ผมเห็นอยู่สองแม่นะครับ นี่ครับมันมาไข่อยู่นี่นะครับ อ่า นี่ครับแม่แรกครับผมนี่ หมองมันอยู่นี่ โอ้เหมือนกันด้วยการเห็ดห้างเห็ดยังไห้ย่างดีนะครับมันกับบ่ไปแมบนะครับ มันกับมักมายุ่งสีแหละครับไก่ มันก็ปวดหัวน้ำอยู่ นะครับผมก่อนจะจากไปครับ อ่าก่อนจะปิดคลิปนะครับ พาเบิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ นี่จะเป็นชุดแม่ไก่ของพ่อผมนะครับชุดนี้นะครับนี่ เป็นไก่เชิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ไอผมเพิ่นให้มานะครับนี่ นั่นนะครับไก่ซื้อมานะครับ กับหมูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทั้งแม่ไก่และพ่อไก่นะครับ นะ ชุดที่แรกนี่ก็ประมาณประมาณสามสิบตัวนะครับอ่ากับเบิ้งรวมๆกับประมาณนี้นะครับ ชุดแรกนะครับ ก็มีอยู่หวังพุ่นแน่นะครับก็คือมันกระจายกระจายกันอยู่นะครับ พุ่นครับผม อีกซุ่มหนึ่งนะครับ นี่ชุดที่สองนะครับที่ว่าเหลียรอดนะครับ อ่าชุดนี้ก็จะสวยงามครับชุดนี้สีงามกว่าชุดแรกหลายนะครับ ชุดแรกบ่สมบูรณ์ปานนี้นะครับ ชุดที่สองนี่ก็ประมาณนี้เลยครับผมไก่ หนึ่งเดือนนะครับ น่าจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับไก่ชุดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับการ เอ่ออัปเดตลูกไก่นะครับ ของกฤษดาฟาร์ม ก็ประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณครับ